คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดย Lottery Plus ซื้อ Lottery Plus โหลดแอปนก Plus เดี๋ยวเราจะมากันที่สายที่เจ็ดคุณซันครับคุณซันมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือเรื่องโรงแรมราคาถูกเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเรื่องนี้คุณซันได้รับฟังมาจากพี่ที่รู้จัก เกี่ยวกับกลุ่มเพื่อนที่นัดพบกับลูกค้าที่ต่างจังหวัดครับ ทำให้ต้องแวะพักในโรงแรม จึงได้พบเจอกับเรื่องชวนสยองเรื่องนี้ครับ เหตุการณ์ในย้อนกลับไปเมื่อสิบสี่ปีที่แล้ว ห้องที่มียัน มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่เจ็ดกับสายของคุณซันกันเลยครับสวัสดีครับคุณซันผมเป็นประธานบริษัท
สวัสดีครับพี่แจ็ค
สบายดีไหมครับ
ก็ เพิ่งดีขึ้นครับพี่
แน่แสดงว่าป่วยก่อนหน้านี้แน่นอน
อ๋อไม่ครับพอดีก่อนหน้านี้ เอ่อประสบอุบัติเหตุครับพี่
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
มอไซค์ชนครับพี่
เป็นไรมากไหม
ก็ เอาจริงๆครับพี่แจ็คก็สลบไปครึ่งชั่วโมง
เฮ้ยหนักเลยเหรอ
ครับ ใช่ครับเมื่อช่วงเดือนเมษาครับต้นเดือนเมษาไม่ได้เล่นสงกรานต์เลย
ไปชนกับอะไรโทษนะฮะ
คือผมขับมอเตอร์ไซค์ครับ
อืม
กำลังจะกลับบ้านแล้วก็พอดีว่าแยกนั้นเนี่ยมันเป็นแยกไฟสีที่กระพริบเหลืองๆครับพี่แจ็ค
แยกวัดใจ
ครับผม
เออ
แล้วก็จังหวะที่ออกตัวไปพอดีก็เลนฝั่งขวาเขาก็เป็นมอเตอร์ไซค์มาเหมือนกันก็ชนเขาเลยนะครับ
อืม อือหือ
แล้วก็หัวกระแทกพื้นไปโชคดีที่ผมใส่หมวกกันน็อกครับพี่แจ็คก็เลย ไม่เป็นอะไรมากแต่แค่หน้าหน้าหน้าก็เป็นแผลนิดหน่อย
โอ้ คือถ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกหนัก
นะครับพี่อันนี้อันนี้อยากบอกหลายๆคนเลยนะว่าหมวกกันน็อกสำคัญจริงๆ
โอ้
ผมเพิ่งจะรู้ตอนนี้แหละว่าสำคัญกับชีวิตแค่ไหน
อืม จะใกล้จะไกลใส่เถอะ
ใช่ครับใช่ใช่
อืมอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้เห็นไหมคือมันแบบ มันนิดเดียวจริงๆนะ
ใช่ครับพี่ตอนจะกลับบ้านแล้วแป๊บเดียวพอชนเสร็จปุ๊บเหมือนหัวกระแทกไปพี่แจ็ค
โอ้
จำจำได้ว่าเหมือนหายไปครึ่งชั่วโมงอะรู้ตัวอีกทีคือกู้ภัยมาปลุก
โอ้โหแล้วนี่คือ หายดีขึ้นเป็นปกติ
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอเคโอเคโอ้โห
มีมีมีแขนนิดหน่อยที่ยังแบบว่ายังยกยกไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่แจ็ค
โอ้ลองคิดดูถ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกวันนั้นนะคุณซันนะ
ใช่แล้วแล้วผมช่วงนี้กลายเป็นคนเสพข่าวพวกนี้เยอะเลยเพราะว่าเห็นว่าช่วงสงกรานต์ก็มีอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์เยอะมาก
อืม ใช่ใช่
ใช่ครับ
เออดูไว้จริงๆแล้วผมชอบดูนะอะไรพวกนี้เราจะได้ระมัดระวัง
ใช่ครับพี่แจ็คจริงๆผมก็ดูบ่อยแต่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองแต่ผมว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นเลยกับทุกคนแหละ
อืม อืม อืม
ครับผม
นะครับ อ่ะ โอเค หายไวๆนะ คุณ คุณซันนะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่แจ็ค
ครับผม มา คุณซันมาว่ากันถึงเรื่องนี้กัน เรื่องของ เอ่อ ห้องที่มียันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่ที่รู้จักกันเขาเล่าให้ฟัง
อ่าใช่ครับ
ยังไงครับเรื่องนี้
อ่าครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมก็
สวัสดีครับ
เรื่องนี้เหมือนกับเป็นพี่คนเดียวกับพี่จีนที่เล่าเรื่องโรงแรมราคาถูกที่ผมมาเล่าเล่ารอบที่แล้ว
ครับ
ครับคือหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยถัดมาอีกประมาณสักปีถึงสองปีเนี่ยพี่จีนเนี่ยเขาก็ได้ออกจากการเป็นโปรแกรมเมอร์แล้ว
อืม
และริเริ่มที่อยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเอง
อืม
นะครับธุรกิจที่ทำเนี่ยก็คล้ายๆเหมือนร้านสะดวกซื้อครับและอยากจะดูแลเบื้องหลังให้กับร้านต่างๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับก็เลยเอาไอเดียเนี้ยไปเสนอกับเพื่อนสนิทกันสองคนนะครับผมให้ชื่อเป็นนามสมมุติละกันนะครับคือพี่ตั้มกับพี่เอกเป็นเพื่อนสนิทของพี่จีนเลยตั้งแต่สมัยเด็กๆด้วยกันมาเลยครับเรียนมาด้วยกันอ่าเพื่อนทั้งสองก็โอเคนะโปรเจกต์น่าสนใจนะครับก็เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองทำกันทีนี้มีลูกค้าเขาสนใจครับพี่แจ็คอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง
อืม อืม ครับ
ครับทั้งสามคนก็เลยคุยกันว่าเอางี้ไหมเดี๋ยวเราไม่ได้ออกทริปกันนานแล้ว
อืม
คือทั้งสามคนเนี่ยเขาขับมอเตอร์ไซค์ครับพี่แจ็คก็เป็นบิ๊กไบค์ครับ
ครับ
ทั้งสามคนเลยนะครับก็เลยเอาเป็นว่าเออถ้างี้เราไม่ต้องขับรถไปหรอกเพราะว่าอ่างทองเนี่ยชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้วเดี๋ยวเราขับมอเตอร์ไซค์กันไปกันแป๊บเดียวก็ถึงอ่ะทั้งสามคนก็เลยโอเคตกลงตามนี้นะครับแล้วก็วันต่อมานะครับหลังจากนัดลูกค้าแล้วคือนัดลูกค้าเนี่ยจะเป็นวันอีกถัดไป
อืม ครับ
เขาก็เลยเอาแบบนี้กันเดี๋ยวเราไปถึงสักช่วงเย็นๆเจอโรงแรมไหนก็พักโรงแรมนั้นละกัน
ครับ
ที่ใกล้ๆกับลูกค้าพอขับไปถึงจังหวัดอ่างทองปุ๊บเจอกับโรงแรมครับแห่งหนึ่งเขาก็สมัยสิบสี่ปีก่อนนะพี่แจ็คคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเขาจะมีป้ายติดข้างหน้าแล้วก็บอกราคา
อืม ครับ
มันจะไม่ง่ายเหมือนสมัยนี้แล้วที่สามารถที่จะเอ่อกดในแอปได้
อืม ใช่
อันนั้นอันนั้นต้องเป็นโรงแรมวัดใจเอาข้างหน้า
ครับครับ
ครับพอไปถึงปุ๊บเลี้ยวเข้าไปเลยเห็นราคาติดอยู่ประมาณห้าร้อยบาทนะครับเข้าไปปุ๊บทั้งสามคนเนี่ยก็เข้าไปที่เอ่อไปเจอน้องพนักงานแล้วก็บอกว่าพี่ขอจองห้องเดียวละกันเดี๋ยวตอนเช้าพี่ก็เช็คเอาท์ออกแล้วแล้วก็ขอเตียงเสริมเพิ่ม
อืม ครับ
นะครับอีกอีกที่หนึ่งน้องพนักงานบอกโอเคครับพี่ราคาห้าร้อยบาทบวกเตียงเสริมอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอ่ะ
อืม อืม
ก็หกร้อยห้าสิบบาทสามคนโอเคเลยได้ประหยัดเงินด้วยยังเป็นช่วงวัยรุ่นสร้างตัวก็เลยอ่ะประหยัดเงินไว้ก่อนน้องก็เลยให้กุญแจมาครับไอ้ตรงเนี้ยผมต้องขออภัยด้วยผมไม่แน่ใจว่าห้องอะไรแต่อยู่รู้ว่าชั้นสอง
อา อืม
เพราะพี่เขาเล่าให้ผมฟังเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ครับ
นะครับพอขึ้นไปชั้นสองปุ๊บเนี่ยเขาก็ถือกุญแจมาก็พูดเล่นคุยกันเดี๋ยวเออเดี๋ยวกูอาบน้ำก่อนนะเออเดี๋ยวมึงอาบก่อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คุยกันมาสนุกสนานเลยครับพอมาถึงหน้าห้องชะงัก
ครับ
เพราะมองกุญแจแล้วก็ห้องคือเลขเดียวกัน
อืม
นะครับเลขเดียวกันเลยแต่สิ่งที่แปลกคือมันมีผ้ายันแปะอยู่หน้าห้องครับพี่แจ็ค
ครับ
ผ้ายันลักษณะคือพื้นหลังเป็นสีขาว ตัวอักขระเป็นสีแดง
อืม
และตรงกลางเป็นคล้ายๆเหมือนรูปผู้หญิง
ครับครับ
ครับ เห็นตอนนี้พี่จีนก็เอะใจแล้วเฮ้ย ผ้ายันอะไรมันมาติดอยู่หน้าห้องวะ
แล้วยันรูปผู้หญิงเนี่ยนะ
และ ใช่ครับพี่แจ็ค
เออ
รูปผู้หญิงนะครับติดอยู่หน้าห้องไม่เหมือนท้าวเวสสุวรรณไม่เหมือนกับที่อื่นๆครับผม
เออ อ่า
พี่ตั้มมาต้องบอกก่อนนี้พี่ตั้มเป็นลักษณะนิสัยคือเป็นคนไม่ค่อยไม่เชื่อเรื่องผี
อืม
เป็นคนโผงผางพี่เอกเนี่ยเป็นคนประเภทที่ขี้กลัวนิดหน่อย
อืม
ก็เลยบอกเอ้ยตั้มมึงจะไปทักนู่นนี่วะมึงไปดูผ้ายันแล้วเขานู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ทำไมไปพูดทำไมเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่หรอก
ครับ
พี่ตั้มบอกว่ามันไม่มีอะไรหรอกพุ่งเข้าเข้ากันไปเถอะ พี่จีนก็เลยโอเค เขาคงติดไว้เพื่อป้องกันอะไรละมั้งก็เลยเปิดประตูเข้าไปก่อนพี่จีนเข้าเสร็จปุ๊บพี่เอกตามแล้วก็เป็นพี่ตั้ม
อืม
เข้ามาถึงในห้องนะครับ ก็เหมือนโรงแรมทั่วไปเลยก็คือห้องน้ำอยู่ด้านซ้ายมีเตียงนะครับมีด้านขวาก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับแล้วก็มีแอร์เก่าๆตั้งพื้นอยู่
อ่า อืม
อ่ะมีแกแอร์เก่าๆตั้งพื้นอยู่ปุ๊บทุกคนก็วางกระโปรงกระเป๋าเรียบร้อยแล้วสักพักหนึ่งไม่ถึงห้านาทีเนี่ยน้องที่เป็นพนักงานเนี่ยก็เอาเตียงเสริมมาให้
อืม
พอเตียงเสริมมาให้เนี่ย พี่จีนก็เลยถามไปเลยว่าน้องยันที่อยู่หน้าห้องเนี่ย มันมีอะไรหรือเปล่าบอกน้องเขาเลยสตันไปแป๊บนึงบอก
อืม
พี่มันไม่มีอะไรหรอกครับเขาก็โรงแรมเขาก็ติดติดไว้อะพี่มันก็ มีติดอยู่หลายห้องนะครับอะไรเงี้ย
อืม
แต่น้องเขาว่าอ่ะผมเรียบร้อยนะครับพี่ผมขอตัวก่อนละกัน น้องเขาก็ไปก่อนเลยเพ่นก่อนเลยคนแรก
อืม
ถามคนว่าน้องคนนี้มันมันอะไรของมันวะอะไรประมาณนั้นนะครับ ทีนี้พี่จีนก็เลยอ่ะงั้นขอตัวไปอาบน้ำก่อนละกันวันนี้ เหนื่อยเหนื่อยขับมอเตอร์ไซค์มาเหงื่อออกอะไรเยอะแล้วพี่จีนก็ไปอาบเสร็จพี่เอกก็ไปอาบต่อทั้งสองคนก็ออกมาแล้วก็เป็นคิวของพี่ตั้มก็เข้าไปอาบ และสักพักหนึ่งเนี่ยพอพี่ จีนกับพี่เอกเนี่ยนั่งพูดคุยกันนะครับ
ครับ
มันก็มีเสียง ประมาณนี้ครับดังตึ้ง ตึ้ง
อืม
ตึ้ง ตึ้งตลอดเวลาสองคนเนี่ยก็พยายามหาเสียงนี้ครับว่าเสียงเนี้ย มาจากไหน
ครับ
พอมองรอบๆข้างแล้วอ๋อรู้แล้วมาจากไหนคือมาจากแอร์
อืม
เพราะแอร์ด้วยความแอร์มันเก่าครับพี่แจ็ค
ครับ
บอกเอางี้ไหมคุยกับพี่เอกว่าเอ้ยกูว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าไม่งั้นคืนนี้ไม่ได้นอนแน่พรุ่งนี้เช้าต้องคุยกับลูกค้าอีก
อืม
พี่เอกบอกโอ้ก็ดีนะโอเคนะพี่เอกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอางี้กันเดี๋ยวลงไปคุยกับพนักงานข้างล่างก่อนเดี๋ยวไปขอเปลี่ยนห้องก่อน
ครับ
นะครับพี่จีนก็เลยมาเคาะเรียกพี่ตั้มนะครับว่าเอ้ยตั้มปะเดี๋ยวย้ายห้องกันห้องนี้นอนไม่ได้แอร์มันดัง เคาะเรียกอยู่หลายครั้งครับพี่แจ็ค
อืม
พี่ตั้มไม่ตอบ พี่จีนเลยแบบเฮ้ยตั้มมึงเป็นไรปะเนี่ยก็เคาะเคาะเคาะพอเคาะครั้งสุดท้ายเนี่ย
ครับ
พี่ตั้มก็เปิดออกมา แต่ลักษณะของพี่ตั้มคืออยู่ๆก็เปลี่ยนไป นิ่ง ไม่พูดอะไร
อืม
ตาของขวาง แล้วก็เดินผ่านพี่จีนไปเลย
ครับ
เดินไปที่เตียงเลยพี่จีนบอกเอาเฮ้ยมันเป็นอะไรของมันวะทำไม อยู่ๆมันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
พอเดินมาตั้มเดี๋ยวพวกกูจะเปลี่ยนห้องกันนะย้ายไปห้องนู้นนะมึงเก็บของด้วยนะ แกก็ไม่พูดอะไรครับ
ครับ
เงียบๆของแกอยู่ที่เตียง ก็แบบเออมันเป็นอะไรของมันวะเนี่ยมันหรือมันเหนื่อยวะสักพักนึงเนี่ยพี่เอกก็ขึ้นมาแล้วบอกเอ้ยเปลี่ยนห้องได้นะเดี๋ยวน้องเขาบอกให้ย้ายไปห้องข้างๆว่าโอเคทุกคนก็เก็บของกันแล้วก็จังหวะที่พี่จีนกับพี่เอกจะออกเนี่ยพี่ตั้มไม่ออกพี่ตั้มนั่งเหมือนเดิม
อืม
บอกไอ้ตั้มมึงจะไปไหมเนี่ย ก็ไม่พูดครับพี่ แล้วพอไปดึงปุ๊บ ทั้งสองคนไปดึงตัวพี่ตั้มพี่ตั้มบอกว่า กูไม่ไปกูจะอยู่ห้องนี้
อา
อ้าวแบบเฮ้ย ต้องย้ายดิมึงจะอยู่ห้องนี้ได้ไงเราจองไว้แค่ห้องเดียว
อืม
มึงจะเพิ่มอีกห้องนึงเหรอมันเปลืองตังค์นะ
ครับ
ดึงกันอยู่งั้นพี่แจ็คดึงไปกันดึงดึงกันมาพี่ตั้มบอกกูไม่ไปกูจะอยู่ห้องนี้กูไม่ไปกูจะอยู่ห้องนี้
เออ อา
จนสุดท้ายต้องออกแรงเยอะครับแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็เหมือนแกด่าเนอะมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย เออแค่ย้ายห้องมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
พอพี่ตั้มเขามาอยู่หน้าห้องครับเขาก็ยิ้มแสยะยิ้มแปลกๆครับ
ครับ
เออเปลี่ยนก็เปลี่ยน อย่างเงี้ยอยู่เขาก็พูดอย่างนี้ขึ้นมาเลยพี่
ครับ
เลยย้ายไปอยู่ห้องข้างห้องข้าง ไม่มียันติดหน้าห้องเลยพี่แจ็ค
อืม
ไม่มียันเลยเข้าไปลักษณะห้องเหมือนกันเปิดแอร์ดูแล้วโอเคเสียงไม่ดัง งั้นทั้งสามคนบอกเอ้ยเอางี้กันเดี๋ยวแยกย้ายกันไปนอนแล้วกันเดี๋ยวนี้ก็ดึกแล้วเดี๋ยว
ครับ
ตอนเช้าคุยกับลูกค้าอีก ทั้งสามคนก็แยกกันไปนอนครับพี่จีนนอนข้างบนพี่เอกนอนข้างบนส่วนพี่ตั้มอ่ะ แกก็ลงไปนอนกับพื้นเองนอนกับไอ้ตัวเตียงเสริมอะครับ ผ่านไปสัก ตีสามตีสี่ครับพี่แจ็ค
อืม
มาอีกนะครับ ตึง
ครับ
ตึง ตึง พี่จีนก็งงเงียงงเงียขึ้นมาแบบ เสียงอะไรวะเนี่ยตึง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 แอร์อีกแล้วเหรอ
อืม
พอ ฟังดีๆครับเหมือนไม่ได้มาจากแอร์ครับ ปลุกพี่เอกที่อยู่ข้างๆมาเอกเอกมึงลุกขึ้นมานี่ดิ ได้ยินเสียงไหมพี่เอกเขาก็ลุกขึ้นมาเขาว่า
อืม
เออได้ยินเสียงเสียงอะไรวะตึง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  ก็เลยเดินไปเปิดไฟพอไปเปิดไฟ ไม่เห็นพี่ตั้มครับ
ครับ
พี่ตั้มไม่ได้อยู่กับพื้นแบบเอ้าเฮ้ยไอ้ตั้มไปไหน เสียงก็ยังเหมือนเดิมครับดังตึง
อืม
ตึง ตึง ทีเนี้ยพอฟังดีๆมันมาจากในห้องน้ำอีกแล้วครับ
ครับ
ทั้งสองคนก็เลย ไปเปิดประตูห้องน้ำ ภาพที่เห็นคือพี่เอกอะเอาหน้าอ่ะพี่ตั้มอะครับเอาหน้านั่งชนกับ ผนังห้องน้ำอะครับ
อืม
แล้วเอาหัวกระแทกกับผนัง
อา
เสียงดังที่มันตึงคือตึ้งตึ้งตึ้งแล้วเลือดเขาก็อาบ
ครับครับ เออ
ลงมาทั้งตัวครับ แล้วก็ยิ้มไปแล้วก็ตึ้ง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 อยู่อย่างนั้นจนแบบเฮ้ยเอ๊ะตั้มมึงเป็นไรเนี่ย
ครับ
ตั้มแล้วทุกคนก็พยายามแบบไปดึงพี่ตั้มมาครับออกมาจาก ในในห้องน้ำ
อืม
เขาก็นั่งยิ้มอยู่เขาก็ตึ้ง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 ของเขาลากออกมาปุ๊บเลือดก็อาบไปหมด
โอ้โฮ
แล้วแล้วพี่ตั้มเขาพูดมาว่า เดี๋ยวกูจะเอามันไปอยู่ด้วย
ครับ
พวกมึงอะหนีกูไม่พ้นหรอก
ครับ
พูดออกมาคำนี้พวกมึงหนีกูไม่พ้นหรอกแล้วก็ยิ้มหัวเราะอะครับ พอหัวเราะกันปุ๊บพี่เอกสติแตก
อืม
พี่จีนพยายาม ตั้งสติเอกมึงมึงมีสติมึงไปหาคนมาช่วยก่อนตอนนี้รีบขึ้นมาก่อน
อืม
พอพี่เอกเขาก็ลงไปครับ เสียงที่พี่จีนได้ยินคือพี่ตั้มพี่เอกเนี่ยสตาร์ทมอเตอร์ไซค์แล้วขับออกไปเลย
ครับ
หนีไปเลยครับ ไม่ไปตามใครมาช่วยเพราะไม่ไปตามน้องพนักงานมาด้วย
อืม
ตรงนั้นเนี่ยเหลือแต่พี่ตั้มกับพี่จีน พี่จีนก็บอกเฮ้ยเอกไอ้ตั้มมึงเป็นไรวะมึงตั้งสติก่อนมึงเป็นไรวะแล้วก็หัวเราะอย่างเงี้ยครับแล้วก็พูดว่า พวกมึงหนีกูไปไม่ได้หรอกกูจะเอามันไปอยู่ด้วยแล้วก็หัวเราะหัวเราะ
อืม
และพอพี่จีนสังเกตดีๆครับมือซ้ายของพี่ตั้ม ถือผ้ายันอยู่ครับ
ครับ
ถือผ้ายันที่อยู่อีกห้องนึงแล้วบอกไอ้ตั้มมึงเอาผ้ายันจากห้องนู้นมาด้วยเหรอแล้วก็หันแล้วเขาก็ค่อยๆหันเหมือนเงยขึ้นเขาบอกว่า
อา
พวกมึงอ่ะหนีกูไม่พ้นหรอกอย่างเงี้ยครับ
อาอา
โอ้โหทีพอสักแป๊บหนึ่งเนี่ยพี่เอกเหมือน แกขับมอเตอร์ไซค์กลับมาแกตั้งสติได้แล้วแกก็ ไปลากน้องพนักงานขึ้นมาบอกน้องแถวนี้มีโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆไหมพี่จะพาเพื่อนพี่ไป โรงพยาบาล
ครับ
มีรถไหมพาไปหน่อย น้องพนักงานเห็นบอกพี่พี่พี่มันมันมันมีมันมีมีอยู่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 คันนึงพี่อยู่อยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยครับ
อืม
เหมือนเขาก็พูดแบบ ตะกุตะกะครับ
ครับ
อยู่ข้างล่างพี่อยู่ข้างล่าง สามคนก็ลาก พี่ตั้มออกมาพี่ตั้มไม่ออกพี่
ครับ
ไม่กูไม่ไป กูไม่ไปกูจะอยู่ห้องนี้กูไม่ไป
อา อา
พวกมึงหนีกูไม่พ้นหรอกแล้วก็หัวเราะเสียงดังอยู่อย่างนั้นเลือดก็อาบตัวอยู่อย่างนั้นนะครับจนสุดท้ายก็กระชากกันลงมาข้างล่างครับ ทีเนี้ยพอกระชากลงมาข้างล่างแล้วเนี่ย กำลังคิดอยู่ว่าจะไป โรงพยาบาลหรือว่าจะไปวัดกันดี
อืม
เพราะอาการแบบเนี้ยมันไม่ใช่อาการของคนที่ เออเหมือน เจ็บป่วยครับมันคืออาการของเหมือนคนที่โดนผีเข้าอะครับ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าเอาแบบนี้กันกูว่าไปวัด
อืม
ไปวัดกัน ทีนี้ก็เลยเอารถคนแถวนั้นนะครับไปวัดที่อยู่ใกล้ๆ พอไปถึงวัดที่อยู่ใกล้ๆครับพี่แจ็ค พาเขาไปพี่ตั้มกรีดเสียงดังไม่เข้าบอกไม่กูไม่เข้ากูไม่เข้า
ครับ ครับ
ปล่อยกูลงปล่อยกูลงจะพยายามจะลงจากรถต้องคอยดึงพี่ตั้มกันครับ
อืม
จนสุดท้ายพาเข้าไปในวัดได้พอพระกับเณรเขาเห็นเขาบอกโอ้นู่นเลยไปไปไปหาเจ้าอาวาสก่อนเลย
อา
ไปหาเจ้าอาวาสพอไปถึงเจ้าอาวาสปุ๊บเจ้าอาวาส บอกว่า มาขึ้นมาบนกุฏิก่อนขึ้นมาเลยโยมขึ้นมาก่อน พี่ตั้มก็จะไม่ขึ้นอีกก็ต้องดึงขึ้นมาอีกพอดึงขึ้นมาปุ๊บ ไปแกะ เหมือนพระเขามาแกะผ้ายันที่อยู่ในมือของ พี่ตั้มครับแกะออกเลย
อา อา
พี่ตั้มหายเลย
อา อ้าว
แต่ แต่อยู่ๆก็กลายเหมือนเป็นคนลักษณะที่ เหมือนแบบคล้ายๆแบบ นิ่งไปเลยครับเหมือนเหวอไปเลย
ครับ
และตาแกก็ลอยนู่นนี่นั่น
อืม
พระเจ้าว่าเลยบอกว่าโยมอย่างนี้ต้องทำพิธีนะต้อง ราดน้ำมนต์ทำนู่นทำนี่นั่นนะเพราะเพื่อนของโยมเนี่ย เขามีคนตามมานะเป็นผู้หญิง
ครับ ครับ
เขาเนี่ยจะเอาเพื่อนของโยมเนี่ยไปอยู่ด้วยนะ
อืม
พี่จีนตอนนั้นแบบไม่รู้จะเอาไงดีบอกได้ครับหลวงพ่อแต่ผมขออนุญาตโทรหาแม่ของพี่ตั้มก่อนได้ไหม
ครับ
พอพี่ตั้มพอพี่จีนเนี่ยไปโทรหาแม่พี่ตั้มแม่พี่ตั้มเป็นคนไม่เชื่อเรื่องนี้เลยครับ
อืม
แล้วบอกว่าลูกเขาป่วยบอกไม่ต้องไปวัดไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นพาลูกเขากลับกรุงเทพเดี๋ยวนี้ตอนนี้
ครับครับ
และสมัยนั้นด้วยความเป็นเด็กอะครับพี่จีนพอฟังแล้วก็ต้องฟังเชื่อฟังคำของแม่พี่พี่ตั้มครับ ก็เลยบอก เออ เจ้าว่าไปว่า ไปไม่ได้ผมทำพิธีไม่ได้จริงๆครับ
อืม
และอะไรมันตามเพื่อนผมครับเลยถามตรงๆเขาบอกว่าโยม เพื่อนโยมเนี่ยไปแกะยันนี้ออกมาคือยันโยนีครับพี่แจ็ค
อืม อืม
ที่พี่แจ็คถามว่าทำไมลักษณะ แปลกๆยันโยนีคือเป็นยัน
ครับ
เหมือนแนวสายดำครับพี่แจ็ค
อ่า เพราะว่ายันที่ส่งรูปมาให้ดูอ่ะ
ใช่ผมส่งให้ดูแล้ว
ตอนที่เราอธิบายหลายคนก็จะบอก เอ้ย ยัน อ่า นางกวักหรือเปล่า ไม่ใช่เลยนะครับ อันนี้คือเป็นยันแบบโทษนะฮะ
ครับ
เป็นผู้หญิงเปลื้องผ้า
ใช่ครับแล้วรอบข้างเป็นอวัยวะเพศหญิง
เออ อ่าอ่า
แล้วก็ตามด้วยอักขระครับยันนี้มีมาตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาลครับพี่แจ็คถ้าลองไป
อ่า
search ดูนะครับ
ครับ
จะมีบอกนะครับในใน Google ลอง search ดู
แต่มัน มันติดอยู่หน้าห้องนะ
ใช่ครับพี่แจ็ค
เฮ้ย
นี่นี่คือลักษณะยันที่ติดอยู่หน้าห้องผมส่งให้ทีมงานแล้ว
อ่า อ่า
นะครับหลังหลังจากที่ทั้งสามคนเนี่ยก็เลยตัดสินใจนะครับพา พี่ตั้มเนี่ยกลับกรุงเทพแต่ก่อนกลับคือเขาก็ทิ้งผ้ายันไว้ที่นั่นนะพระอาจารย์หลวงหลวงพ่อเนี่ยให้ทิ้งผ้ายันไว้ที่นี่เพราะของไม่ดีไม่ต้องเอากลับแน่นอน
อ่า
พอกลับมาถึงกรุงเทพปุ๊บก็เลยไปโรงพยาบาลกัน
อืม
แม่พี่ตั้มก็ตามมาแล้วก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้างทั้งหมด
อืม
เอ่อพี่จีนกับพี่เอกก็เลยเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้ครับแม่อยู่ๆอยู่ๆตั้มก็เอาหัวไปโขกแล้วก็พูดอะไรแปลกๆแล้วก็เลือดก็อาบตัวอย่างเงี้ยครับ
อืม
แม่พี่ตั้มก็เลยพูดว่าหรือตั้มทะเลาะกับแฟนหรือเปล่า
อ่า
อะไรแบบนี้แม่บอกแม่แต่เขาปกตินะคือไม่มีเรื่องก็ตอนขับมาตอนขับมอเตอร์ไซค์ด้วยกันมาก็ไม่เห็นเป็นแบบนี้นะ
อืม
แม่บอกแต่ งั้นเหรอเออแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ตั้มอยู่นี่แหละ
ครับ
แต่คือพี่จริงกับพี่เอกก็เลยสังเกตลักษณะพี่ตั้มก็คือก็นอนอยู่บนเตียงแต่หลับไปแล้ว
อืม
อืมหลังจากนั้นเนี่ยก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมพี่ตั้มบ้างแต่พี่ตั้มก็จะเป็นคนอยู่กลายเป็นจากคนพูดมากก็จะพูดน้อย
ครับ
ก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยธุรกิจนี้ก็เลยเฟลไปไม่ได้ทำต่อ
อืม
ก็หายกันไปไม่ค่อยได้เจอกันแล้วไม่ได้อัปเดตกัน เรื่องมันเหมือนจะจบแค่ตรงนี้ครับพี่แจ็ค
ครับ
หลังจากนั้นไม่นานเดือนถึงสองเดือน พี่จีนก็อยู่ที่บ้านนะครับ
อืม
ได้รับสายโทรศัพท์แปลกๆเข้ามา อ๋อไม่ใช่ไม่ไม่แปลกครับคือแม่ของพี่ตั้มมาโทรมาครับ
อืม
โทรมาแล้วก็บอกว่าจีน อ่าคือ ตั้มเขา เสียแล้วนะ
นะ
ครับ
อ่า
พี่ตั้มเสียครับแล้วสาเหตุที่เสีย เหมือนต้นคลิปเลยพี่แจ๊คคือผมโชคดีที่ผมรอดมาได้แต่พี่ตั้ม
อ่า
ไม่รอดครับพี่
อ่า
ด้วยสาเหตุจากมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ ลักษณะ ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือ มอเตอร์ไซค์ชนกับ barrier ครับกับเสาไฟฟ้าข้างทางครับ
อืม อืม
แล้วร่างอยู่ที่มอเตอร์ไซค์ครับพี่แจ๊คแต่ ศีรษะกระเด็น
โอ้
ออกจากตัวแล้วไปอยู่ห่างออกไปร้อยเมตรครับ
หัวขาด
ครับแล้วก็
โอ้
ตรงนี้ ทีมงานไม่อยากให้ลง detail เยอะแต่มันมีข่าวครับพี่แจ็คผมส่งให้ดูแล้วครับก็
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
พี่แจ็คลองดู
ครับ
เพราะว่าไม่อยากพูดตรงนี้เพราะว่ามันมันค่อนข้างน่ากลัว
อ่าอ่า
ครับ
ครับ
และหลังจากนั้นทั้งพี่จิงกับพี่เอกก็เลยนะครับมาร่วม
อืม
งานศพของ พี่ตั้ม
ครับ
ก็เลยมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณแม่ครับ คุณแม่ก็บอกว่าพี่ตั้มก็ตอนอยู่ที่บ้านก็แปลกไปครับ
อืม
แปลกไปเลยไม่ไม่เหมือนเดิมคือกลายเป็นคนที่พูดน้อยบางทีพูดคนเดียวอยู่ในห้อง
อืม ครับ
แม่ถามอะไรก็ตาของขวางใส่ ลักษณะเหมือนไม่ใช่คนเดิมที่แม่พี่ตั้มรู้จัก
อืม ครับ
แล้วก่อนสุดท้ายเนี่ย ก็ แม่ก็บอกว่าเออทางกู้ภัยเขาเก็บของมาให้นะเหมือน
อืม
มันก็เคสของผมเลยคือเขาก็จะเก็บของคืนให้เราทุกอย่างนะครับ
ครับ
พอ เปิดกระเป๋ามาก็ เจอเป็นผ้ายันโยนีครับ
อ่า
พี่ตั้มติดตัวไว้ครับ
ครับ
จริงๆแล้วคือ ควรที่จะทิ้งตั้งแต่ที่วัดครับแต่ไม่รู้จังหวะไหนพี่ตั้มไปคว้าเอามาด้วย
อ่า อ่า
แล้วก็อยู่ที่ตัวและแม่ทุกวันนี้แม่ก็
อืม
ที่ทราบว่าพี่จริงคือก็ยัง ไม่รู้ว่าเก็บพยันนั้นไว้อยู่หรือเปล่าครับ
อืม
ก็เรื่องทั้งหมดก็ ประมาณนี้ครับพี่แจ็ค
ไม่เรื่องของเรื่องคือผ้ายันต์นี่มันไปถูกแปะอยู่ที่หน้าห้องโรงแรมได้ยังไงก่อนไง
ใช่ครับ
คื
<laughs> ไม่
อใครเอาไปแปะคือไอ้ไอ้ หน้าห้องพักโรงแรมมันไม่ควรที่จะมี อะไรแปะเลยประตูห้องพักอะถูกป่ะ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ต่อให้เป็นยันกันผีหรือยันอะไรก็แล้วแต่มันไม่ควรที่จะมีอะไรแปะเลยแม้กระทั่งการเขียนอักขระไม่ควรที่จะมีด้วยซ้ำถ้ามันมีมันต้องผิดปกติ
ใช่ครับและ อืมครับผมื
อ ม
และลักษณะก็แปลกด้วยพี่แจ็คคือผมก็ไม่เคยเจอยันโยนีแบบนี้มาก่อนในชีวิตด้วย
อ่ะผมถามคุณซันนะ สมมุติว่าไปพักโรงแรมแล้วต้องไปเจอโรงแรมที่มีอะไรแปะอยู่หน้าประตูอ่ะ มันคือผิดปกติป่ะ
ผิดครับผมก็ไม่พักแล้วครับใช่
มันผิดปกติ มันผิดปกติจริง
ใช่ครับผมก็ไม่ไม่พักหรอกพี่ผมก็หนีไปพักโรงแรมอื่นดีกว่าเพราะว่า
ๆอ๋อ อืม
แบบนี้น่ากลัวครับ
คือแล้วยิ่งมันเป็นยันแปลกๆที่เราไม่คิดว่า มันมันไม่ควรที่จะมาอยู่ตรงเนี้ย คือถ้าเป็นยันอัฐาวเวสสุวรรณเป็นยันสีแดงเป็นรูปพระ
ใช่ครับ
เป็นอักขระธรรมดาเป็นเก้ายอดกำแพงเจ็ดชั้นอะไรยังพอเข้าใจได้
ใช่ ใช่ครับใช่
แต่ถ้าเป็นยักษ์ลักษณะแบบเนี้ยเป็นผู้หญิงโทษนะฮะเปลื้องผ้าแล้วมีอักขระรอบเลยแล้วแล้วตรงก่อนที่เป็นอักขระก็จะเป็นเหมือนกับรูปอะไรที่มันไม่ควรที่ไปแปะอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
มันก็แปลกว่าใครอุตริเอาไปแปะล่ะ
<laughs> นั่นแหละครับนั่นคือนั่นคือประเด็นเลยครับพี่แจ็คและผมว่าด้วยโรงแรมอาจจะเก่าด้วยพี่แจ็ค
เออ อืม
ผมก็ไม่รู้ว่า โรงแรมนั้นเป็นอะไรมาก่อน
อืม
เออมันก็เป็นไปได้นะพี่อาจจะแบบมีของแรงๆอยู่ที่นั่นก็ได้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้สิคือ โหแล้วเอาห้องมาให้คนพักอ่ะ
ใช่ครับ
เออนะครับ
แล้วก็อย่างก็คือง่ายๆคือพี่พี่ตั้มนะครับเป็นคนไปดึงแล้วก็พูดจาอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็ผมไม่รู้ว่าเขาก็เลยตามมาด้วยไม่รู้ว่ายันตรงนั้นเขามีผลยังไงด้วยไงครับ
อ่า อ่า
ใช่ครับ
นะฮะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของห้องที่มียันเออแปลกดี
ครับแปลกแปลกดีครับ
นะครับผมว่า เรา สมัยนี้เนาะยุคนี้สมัยนี้คืออันนี้มันมัน ย้อนกลับไปมันสิบสิบกว่าปีแล้ว ยุคนี้สมัยนี้ผมเชื่อว่าคนที่ไปพักคือตอนนี้สื่อเรามีให้ให้ดูกันเยอะนะครับทั้งสื่อโซเชียลสื่อ
ใช่ครับ
YouTube คนมีภูมิคุ้มกันกันเยอะสมมติว่าไปพักโรงแรมแล้วไปเจออะไรแปลกๆที่มันไม่ควรที่อยู่ในห้องพักโรงแรมหรือประตูหน้าห้องอ่ะคนจะต้องเอ๊ะกันละ โอ้โหอันนี้
ใช่ครับใช่
อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ยังไงเป็นตายร้ายดียังไงฉันจะไม่พักเด็ดขาดฉันต้องเปลี่ยนห้องคือถ้ามันเปลี่ยนโรงแรมไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนห้อง
ครับ
แล้วถ้ามันเปลี่ยนห้องไม่ได้มันเต็ม นอนรถครับ อ่านอนรถไม่ได้ไม่มีรถไปหาที่นอนปั๊มปั๊มก็ยังดีอ่ะปลอดภัยกว่า
ครับผมใช่ครับ
<laughs> เออ นะครับโอเคคุณซันนั่นคือเรื่องราวทั้งหมด
ใช่ครับอยาก
ขอบคุณมากๆเลยที่มาเล่าเรื่องพวกเราได้ฟังกัน
ได้ฮะ ได้ครับก็อยากฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับพี่แจ๊คเรื่องการขับขี่มอเตอร์ไซค์
ครับ อืมอืม
สมัยนี้เราเห็นข่าวในประเทศไทยเยอะครับผมว่าขับขี่ยังไงให้ปลอดภัยนะครับทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วยแล้วก็อย่างน้อยดื่มไม่ขับนี่สำคัญสุดนะครับ
อืม ครับ ครับ ถูกถูก
สมัยนี้เห็นข่าวทุกวันจริงๆเห็นพอเห็นข่าวทุกวันแบบนี้แบบ
อืม
บางคนไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยคนที่ถูกถูกชนไปบางคนเขาก็ไม่ได้มีส่วนรู้ส่วนเห็นด้วยอยู่ก็กลับมาถูกชนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ใช่ครับแล้วก็ไปไหนมาไหนก็ระระมัดระวังกันนะครับขับขี่กันครับ
ครับ อ่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะใกล้จะไกลนะ ใส่หมวกกันน็อกเถอะใส่หมวกกันน็อกเถอะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ขนาดผมบิ๊กก็บิ๊กไบค์เหมือนกันพี่พอเจอเรื่องนี้เข้าไปโอ้โหมีสติขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวนี้ออกไปไหนมาไหน
อืม อืม
ต้อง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 บอกคอยเตือนตัวเอง
ไม่ว่าจะขับออกจากบ้านไปแค่แบบร้านสะดวกซื้อไปเซเว่นปากซอยใส่เถอะครับ
ใช่ครับ
อ่าเผื่อคิดว่าเผื่อหมามันมาไล่เราตกใจแล้วรถล้ม
มีอันนี้มีให้เห็นถ้าใคร
<laughs>
หาดูข่าวก็มีเหมือนกัน
เออ นะครับ
ครับผม
โอเค โอเค ได้คุณซันยังไงขอบคุณมากๆเลยที่มาเล่าเรื่องพวกเราได้ฟังนะคุณซันนะอ่ะใครอยากจะไปติดตามผลงานคุณซันนี่
ยินดีครับ
ถ้าเขาเล่น อ่าเขาเรียกว่าละครคุณธรรม
ครับผม
ติดตามได้ที่ไหนอะไรยังไงเชิญ
ก็ช่องช่อง TikTok เหมือนเดิมครับซันชีวนนท์ละครคุณธรรมนะครับก็มีลงละครไว้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ไลฟ์ด้วยครับพี่แจ็ค
อืม ครับ
ไลฟ์ขายคงขายของด้วยนะครับใครสนใจก็ไป
อืม
เข้าไปซื้อกันได้ครับ
อ่ะ ไปอุดหนุนกันได้นะ
อ่า ได้ครับพี่แจ็คว่างๆเดี๋ยวผมเข้าไปเดี๋ยวเอาของไปให้ <laughs> ของที่ไลฟ์มีหลายอย่างนะพี่โฟมล้างหน้า
โอเค อะไรอ่ะ อ่า
อาหารเสริมอะไรเยอะแยะไปหมดเลยพี่
อ้าวโห นี่จะรวย นี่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 ขายขนาดนี้
ไม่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 เขาเขาไม่ไม่เขาจ้างไลฟ์
รวยแล้ว เออ นั่นแหละ รวยแล้ว
เออ
ขายดีขายดี
ได้
ขายดีรวยๆครับ
แต่เห็นแต่เห็นพี่แจ็คก็ทำหนังใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอดเลยพี่รอติดตามครับพี่
<laughs> ได้เลย เร็วๆนี้ เร็วๆนี้
ได้ครับพี่แจ็คครับ
ครับผม ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย ลอตเตอรี่ Plus ซื้อลอตเตอรี่ Plus โหลดแอปนก Plus